แต่เนี้ยให้เณรสังเกตก้นบาตร
สะเก็ดค่ะ
ก้นบาตรเนี่ยเขาจะเป็นฐานเล็กๆแล้วก็แผ่ออกมาอย่างนี้ใช่ไหมครับ เนี่ยเราก็ต้องทำแบบ เอียงๆออกมานิดนึงเหมือนกัน ก็คือเนี่ยทำให้บานออก ให้บานออกมาปรับเข้ามาให้ปากแคบลงนิดนึงเขาก็จะกลายเป็นบาตรในที่สุด
ค่ะแล้วหนูอยู่เนียน
อ้าว งานชิ้นต่อไปเรามีเวลาอีกประมาณตั้ง1 ชั่วโมงเนี่ย
อ้าวเอามาตีเลขทำไมอ่ะ
<laughs>
โอ้
ชิ้นที่2เนี่ย จะเป็นรูปทรงค่อนข้างจะอิสระกว่าบาทก็อาจจะทำได้เร็วกว่า
อิสระงั้นผมจะปั้น
คุณดีๆจะชวนเณร ทำในเรื่องของ สัตว์ต่างๆขอให้เป็นสัตว์สี่เท้า
จินตนาการของสามเณรแต่ละรูปสุดจะบรรยายจริงๆเลยนะครับ
อ้าวขอให้เณรวางเครื่องมือ วางดิน เก็บดินใส่ถุงดินของตัวเอง
เป็นงูดีกว่าเยอะไดโนเสาร์
เราออกไปหาเพื่อนที่ลานโพนะ
ครับ
เริ่มต้นสัปดาห์แห่งการฝึกฝนปฏิบัติด้วยกำลังใจจากพ่อแม่และผู้ปกครอง ซึ่งความสุขและความอิ่มเอมใจในวันนี้จะเป็นแรงผลักดันพลังในตัวสามเณรให้ปะทุออกมา และสามารถก้าวผ่านอุปสรรคที่เกิดขึ้น ทั้งจากกาย วาจาและใจไปได้จนถึงวันสุดท้ายของการบรรพชาครับ ติดตามสรุปกิจวัตรและกิจกรรมของสามเณรปลูกปัญญาธรรมได้ทุกวัน และสามารถชมการถ่ายทอดสด พร้อมร่วมศึกษาและปฏิบัติธรรม ไปกับสามเณรทั้ง 9 ได้ทาง True Vision 60 และ HD 120 หรือชมออนไลน์ได้ทาง www.trueplookpanya.com/truelittlemonk และชมผ่านแอปพลิเคชัน โดยพิมพ์ trueplookpanya.com เพื่อดาวน์โหลดแอปพลิเคชันสำหรับรับชมการถ่ายทอดสดได้ฟรีที่ App Store พบกับกิจวัตรของสามเณรทั้ง 9 ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ